ถ้าเกิดว่า ตน
สองคนพูดถึงกันและกันหน่อยทำไมถึงแบบดูแลน้องมันเยอะ เห็นรู้เลยว่าแบบประคองอย่างโคตรอ่ะ
อ่า อันนี้พูดตามตรงผมผมรู้สึกว่าคือผมคิดว่าผมจะกะว่าจะต้องทำงานให้ดีที่สุดเพราะว่ามันเป็นงานที่เราไม่ได้รับผิดชอบคนเดียวเราต้องรับผิดชอบกันทั้งคู่แต่ว่าด้วยความที่ผมเป็นพี่เป็นพี่ผมจำเป็นที่ต้องรับผิดชอบมากกว่า คือถ้าเกิดว่ามันมีบางอย่างที่น้องทำอะไรที่มันแบบแสดงไม่ได้ทำอะไรไม่ได้อะไรเงี้ยนั่นแปลว่ามันเป็นความรับผิดชอบของเรา จริงๆแล้วอ่ะพอทำงานด้วยผมรู้สึกค่อนข้างประทับใจน้องผมจะส่งไปถ้าเกิดว่าน้องเขาไม่รับอ่ะแล้วน้องเขาไม่ส่งกลับมาด้วยด้วยสิ่งที่ผมส่งไปอ่ะใส่ใจเหมือนกันน้องเขาเป็นคนตั้งใจเหมือนกันมันทำให้ผมค่อนข้างที่จะประทับใจที่จะทำงานร่วมน้องกับน้องเขาคือผมผมรู้สึกว่าน้องเขาเป็นคนมีพรสวรรค์แต่น้องเขาไม่ได้แบบน้องเขาไม่ได้
ใส่ใจเหมือนกัน
น้องเขาไม่ใช่คนที่คิดว่าตัวเองแบบมีพรสวรรค์แล้วก็จะไม่พัฒนาแต่น้องเขาเป็นคนที่พัฒนาตลอดเป็นคนที่ใส่ใจแล้วก็ตั้งใจที่จะเปิดรับตลอดฉะนั้นแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีอะไรเงี้ย ก็ มันทำให้ผมรู้สึกว่าโอเคนี่คือทีมที่เราจะทำให้มันแข็งแกร่ง
แล้วมีอะไรอยากบอกน้องบ้างอะที่ตลอดที่ทำงานด้วยกันมา
ถ้าให้พูดตอนนี้ผมแค่คิดว่า มาร์คสามารถเป็นตัวมาร์คเองได้ครับอย่างที่แบบมาร์คคิดแล้วก็
กังวลเหรอ
อยากกังวลครับผมใช่
พี่กังวลใช่ไหม เอ้าก็บอกสิ
ก็ก็อยากให้มาร์คมั่นใจว่า
แต่ว่าแต่ดีมากเลย
มาร์คเก่งมาร์คเก่งมากๆแล้วมาร์คเก่งมากๆแล้วครับผม
แล้ว แล้วรู้สึกยังไงที่แบบว่าหนาวใจเหมือนกันแหละเพราะว่าทุกคนเขาล้วนแต่อยู่บนแบบเรือที่แบบขับเขามากอะเนาะแล้วเราเป็นแบบมือใหม่มีโอกาสทำพังได้อะไรแต่มาเจอไออู่ของพี่เมฆรู้สึกได้ไหมว่าพี่คนนี้เขาเกื้อกูลเรายังไง
ผมรู้สึกได้ตั้งแต่เจอกันครั้งแรกแล้วเพราะว่าพี่เมฆเขา เอ่อทั้งที่พี่เมฆเขาแบบเป็นเป็นพี่เขาเป็นนักแสดงมาก่อนหน้าแล้วอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าพี่เมฆเขาก็แบบคอยเข้าหาผมตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกันเนี้ยมาแบบทักทายครับพี่เมฆเขาก็แบบสอนผมหลายๆเรื่องสอนสอนทุกอย่างครับครับผมก็รู้สึกว่าเออรู้สึกว่าดีใจที่แบบได้พี่เมฆมาเป็น partner อย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเป็นคนอื่นเขาก็อาจจะไม่ใจดีกับผมขนาดนี้
เขาเดินไปไหนตอนไหนห้องแถวเขาอาจจะทิ้งเราเลยก็ได้แต่นี่เขาก็เลือกที่จะแบบพาเรามาให้เรารู้สึกเป็นบ้าน
ใช่
เกื้อกูลเยอะมีอะไรอยากจะบอกพี่เขาไหมอ่ะ
ผม อยากให้พี่เมฆเจอพี่เมฆเขาเจอแต่อะไรที่ดีๆเพราะว่าผมผมอยากให้พี่เมฆมีชีวิตที่ดีเพราะแบบผมอยากให้คนรอบตัวผมอะอยากเอ่อให้ให้คนรอบตัวผมเจอแต่สิ่งที่ดีๆให้เขามีชีวิตที่ดีเขาจะได้มีความสุขในชีวิต
ค่ะ
ว่าคิดถึงเธอเท่าไรคิดถึงทุกลมหายใจ และมีแค่เธอคนนี้ไม่เคยเปลี่ยน ขอแค่เธอได้โปรดฟังไว้